เลยไปเลย
ตัดเลยค่ะพี่ตา
วันนี้ไปของเงินเนี่ย อย่ากาไม่เหนีไปเหนีไปเหนี
แกล้งใช่ไหม คาดิแกนซากุระค่ะ
โอ๊ยเดี๋ยว
งานญี่ปุ่นแท้ๆแม้ไม่ทาอะไรแล้วลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม งานแบบว่ามุ้งมิ้งกระดิ่งแมวมากเลยนะลูกค้าเห็นไหมข้างในเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
สวยมาก
สวยมากผ้าใหม่มาก นี่ไม่ได้เลอะนะอันนี้นี่ลายดอกไม้
ดอกบอกดอก
ใครแบบสายฟุ้งฟิ้งสายมุ้งมิ้งนะคะลูกค้า ต้องจัดแล้ว คาดิแกนผ้าห่มไม่ใช่เสื้อคลุมบางนะคะลูกค้า
ผ้าห่มก็ได้นะ
ผ้าห่มเฉยว่ะ ผู้ชอบห่มเฉย แต่น่ารักมาก
มีระบายลูกไม้
ผ้าสะอาด ผ้าสะอาดมีชัยไปกว่าหนึ่งไม่กว่าครึ่ง มันน่ารักมากลูกค้า อาจจะมองไม่เห็นทรงนะต้องติดกระดงกระดุมหน่อยนะคะเหมือนเดิม ป้ายนี้กูกับ Uniqlo เยอะมากลูกค้า ผ้าใหม่หัวออกเยอะ สายมินิมอลจงมาพูดแล้วก็มาเลย จะหาว่าโมลูกค้าไปลุ้นแบรนด์เอานะ มันจะมีพวกครูกับ Uniqlo เยอะนะคะลูกค้า พยายามจะปิ้นให้ดูว่าเป็นญี่ปุ่นนะข้างในจะเป็นแท็กญี่ปุ่นแบบนี้นะคะลูกค้า ไปรีดหน่อยนะลูกค้าฟูมาก ลงแบรนด์นะลูกค้าค่ะ สีแบบพาสเทลอะไรอย่างนี้500 เยนจ้ะตัวนี้ งานน่ารักมากนะคะคาดิแกนคุมบางใครสนใจรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะงานกระสอบนี้นะคะลูกค้าสามารถมารับหน้าร้านก็ได้จัดส่งก็ได้นะ บางทีมันจะเขียนแบรนด์อยู่ข้างในนะลูกค้าตัวนี้คาดิแกนน่ารักมากลูกรีวิวส่งฟรีมากค่ะ เนี่ยน่ารักเหรอข้างในป้ายญี่ปุ่น
นี่เหรอแบรนด์นะลูกค้า
21ไม่ต้องไปลุ้นให้เสียเวลามีแบรนด์แน่นอน
แบรนด์อยู่แล้วนะทุกกระสอบนะไป
ผ้าสะอาดด้วยน่ารักขายดีมากลูกค้า
งานเนี้ย H&O H&M มีหมด
เออ
Uniqlo มีอยู่แล้วไม่ต้องบอก
เนี่ยอย่างเงี้ย Uniqlo ป้ายอยู่ข้างในนะคะ ป้ายอยู่ข้างในบางทีลูกค้าต้องปริ้นออกมานะคะ ถ้าไม่ปริ้นเราก็จะไม่เห็นแบรนด์เลย เพราะว่าข้างนอกมันไม่เขียนเอาไว้
อุ้ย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 
ไม่ต้องค่ะอยู่ข้างหลังก็ได้หลุดให้ขยับขึ้นมาก็ได้ขยับข้างหลังอะลูก
มาช่วยมาช่วยตาเร็ว เร็ว รับประกันด้วยอ้วนมา มาเร็วอ้วน รับประกัน1 ศตวรรษ เออมาตรงนี้
อะไรอ่ะ
อ้วน มาช่วยมา
น่ารักมาก
ไอ้นนท์มาช่วยยายตาหน่อยลูกอ้วนมา
อ้าว
คำถามง่ายๆ
อะไรอ่ะ ถามอะไรอีกอ่ะ
หรือคำถามที่ยาก
ถามอะไร ไม่ต้องถามเลยสวยมาก
ต้องถามเอาเลยจ้ะ เอาเลยเอาได้เลย
ลูกค้ามันน่ารักมากนะคะ งานญี่ปุ่นคุมบางคุมหนานี่จะเป็นคุมบางเนาะ ป้ายญี่ปุ่นนะคะลูกค้า เนี่ย Uniqlo
มันอยู่ข้างในนะลูกค้านะใครไม่ไปปิ้นดูนะลูกค้าเอา
บางทีนะคะแบรนด์มันติดอยู่ข้างในนะพวกกูกับ
ใช่
Uniqlo มันต้องปิ้นป้าย
ลูกค้าไปลูกค้าก็ไปปิ้นเลยนะจ๊ะปิ้นเลย
มันต้องปิ้นป้ายเอาอีกทีนึง
อ้าวเป็นหยังเป็นหยังอะบักหำ
เนี่ยอยู่นี่ก็ Uniqlo กระดุมน่ารักมาก พี่เลเราหอบไปเลยดีป่าวะ แต่ต้องเอาไปวางอย่างเงี้ยเนี่ยกูลูกค้า แต่คือแท็กมันอยู่ข้างในอ่ะมันต้องแหวกดู แต่ตัวนี้งานขายดีมากแล้วคือช่วงนี้ขายดีมากพี่คะมันสามารถใช้ได้ทั้งปีนะคุมบาง พวกนี้มันกันลมได้กันแดดได้ เนี่ยนี่ก็ Uniqlo อุ้ยกระดุมเป็นโบลูกค้าน่ารักมากตัวนี้ นี่ก็ Uniqlo
โคเยอะนั่นแหละโค
โคเยอะมากโคกับกูเยอะมาก ลูกค้าบอกว่าคุณไม่เพราะนี่ซาร่าก็มี
เออ
ซาร่าญี่ปุ่นก็มาจาก เห็นไหม น่ารักถ้ามันเรียบหน่อยนะลูกค้า
นี่มันยับไงมองดูไม่รู้ทรงเด้อ
กริบเลยนี่มันยับดูไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เนี่ยมันยับนะลูกค้านะ
เนี่ยกู Uniqlo พี่ตาอยู่ข้างในป้าย เขียวมิ้นน่ารัก ดูสิมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งมาก อย่ายับนะตัวนี้ได้เป็นแบบ งาเป็นก้อน น่ารักลูกค้าดูดิน่ารัก
นี่เรา เนี่ยก็อยู่ในโครง Uniqlo นะลูกค้าดู
โคเยอะแบรนด์เอิร์ธเยอะนะลูกค้า
นี่ดูกระดุมก็ค่ะโอ้ย
กระดุมน่ารักมาก
โอ้ยโทษโทษโทษ
Uniqlo นี่ใช่ปะ
โคเยอะ ไอคงเอ็กโค
นี่ก็ Uniqlo แต่แบรนด์กูมันจะอยู่ข้างในถ้าเป็นแบรนด์กูส่วนใหญ่มันจะทำ tag อยู่ข้างใน เนาะลูกค้าสวยนะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ นี่อะไรพี่เอ๋
นี่ก็ Uniqlo
เนี่ยกู
Uniqlo
ไม่ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในถ้าลูกค้าไม่แหวกออกมาจะไม่เห็น แบรนด์กูเนี่ยนะคะ กับ Uniqlo เนี่ย Uniqlo มันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่แบรนด์เนี้ยมันต้องแบบแหวกข้างในอ่ะ เราไม่ได้แหวกนะคะเราเอาเห็นแค่ผ่านๆให้ลูกค้าดูนะว่าแบบเขาเยอะนะ สายญี่ปุ่นเขาจะมีเยอะ เนี่ย
นี่ก็ Uniqlo ลูกค้า
แบรนด์เยอะมาก
กระดุมใหญ่ค่ะ กระดุมใหญ่อลังการ
เนี่ยลูกค้าไปญี่ปุ่นเนี่ยก็กู Uniqlo อีกละ เนี่ย Uniqlo ข้างนอกไม่เห็นนะ สีม่วงสีส้มสีพาสเทลสีเอิร์ธสีแบบน่ารักมากสีแบบยั่วมาก
นี่ก็ Uniqlo มีเยอะอยู่แล้วลูกค้านี่บอกแล้วนะนี่เยอะมากเลยนะ
Uniqlo เยอะมากเลยลูกค้า Uniqlo กับกูเยอะมาก คาดิแกนน่ารัก ต้องมีจริงต้องขายตัวเนี้ยเพราะว่า ใครๆก็มีลูกค้า อย่างน้อยใครๆก็ต้องมีตัวละอย่างละหนึ่งตัว ในประเทศมีกี่คนอ่ะลูกค้าขายได้ทุกคนนี่ตัวนี้เป็นปักนะคะ
อันนี้
ขายได้แน่นอน H&M เมื่อกี้ H&M ป้ายห้อย H&M ป้ายห้อย อ่ะ นี่มิเชลก็มา มิเชล น่ารักอ่ะดูดิ ลายจุด เยอะจัดลูกค้าขายเยอะมาก
Welcome to Fix Remix.
หมา Uniqlo เต็มเลย กูนี่คือต้องปิ้นป้ายนะลูกค้า เราไม่ได้เลือกป้ายให้ลูกค้าดูนะ อยากให้ดูสภาพก่อน สภาพดูสี เพราะว่างานเนี้ยเขาขายง่ายเขาน่ารัก มุ้งมิ้งมาก แล้วข้างในเป็นแท็กญี่ปุ่น ป้ายญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ นี่กระดุม เดวางอะไรเนี่ยเด นี่กลับตะเข็บนะลูกค้าเกียดปิ้นแล้วนะ เยอะจัด
ก็สวยขนาดกลับยังสวยนะ
ขนาดกลับตะเข็บยังสวย กลับตะเข็บยังสวย เยอะมาก กูกับ Uniqlo เยอะมาก เยอะจริง เด้ จะหมดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วลูกค้า
ใกล้สิ้นลมหายใจ
กระดิ่งกระตุ้ง
ใกล้สิ้นลมหายใจ ตัวนี้สวยนะคะ สะอาดนะ
ดู
โปรโมชั่นซื้อ2ลด500ยังอยู่ลูกค้าสามารถรวมได้นะคะ สามารถรวมกับงานอื่นได้นะ งานตัวนี้งานขายง่ายนะคะพี่ มาตามแล้ว มาตามแล้ว นะช้างยากเลย ข้างในแบบป้ายก็จะเป็นแท็กญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะลูกค้าจะได้รู้ว่าแบบของญี่ปุ่นจริงๆเนาะ กระสอบสามารถมารับหน้าร้านได้จะส่งได้ทั่วประเทศเลยลูกค้าค่ะ กู Uniqlo เยอะมาก อะ อยากได้กระสอบนี้แคปมาค่ะพี่ กระสอบมีรีวิวมี ขอบคุณค่ะ